เล็กๆก็มีพี่น้องรถขุดเล็กๆ SDLG อี อาร์ หกสามหก เอช นะครับเป็นเครื่องยนต์ยันมา ค่าตัว นี่ครับพี่น้องค่าตัวของเขา <laughs> ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนกันยาวๆให้หกสิบเดือนเลยครับนะ เครื่องยันมาครับ ยันมา สี่จังหวะไดเรกนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม แรงม้านะครับหรือว่า วัดรอบก็ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีครับ มี ไฟปิ้งให้พร้อม ไฟมีดดันครับแอร์เย็นฉ่ำ สนใจก็สอบถามได้ครับนะ ผ่อนกันยาวๆ ดาวกันไม่เยอะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านก็หนึ่งแสนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ จัดไป ดูแลโดย SDLG Thailand ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง เล็กๆไปทำงานได้ครับนะ ไม่มีปัญหา ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ